สวัสดีค่ะทุกคน สิ้นเดือนแล้วคนที่ผ่าน YouTube เดือนนี้เดือนที่แล้วนะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ บางคนอาจจะสงสัยว่า อุ๊ยเหรียญชั้นที่ทำมามันหายไปไหนมันเกิดอะไรขึ้นนะคะ ก็มีวิดีโอที่ทำไว้นะคะ ข้างบนเดี๋ยวจะแอดไว้ให้นะคะ เข้าไปดูได้นะคะว่ามันเกิดจากอะไรค่ะ แต่วันนี้จะมาคุยกันเรื่องระหว่างทางในการทำ YouTube อยากจะบอกเพื่อนๆทุกคนว่าถ้าเราเหนื่อยท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจเหนื่อยจังเลยเหรียญน้อยจังเมื่อไหร่จะได้นะคะ เข้าใจทุกคนค่ะ เพราะว่าตัวเองก็เป็นเหมือนกันหลังจากที่ตั้งใจทำเยอะแยะจนผ่านแล้วเรียบร้อยนะคะ แต่มันไม่ได้ดังที่เราหวังไว้ แต่ก็ยังมีความเชื่ออยู่เสมอค่ะ ว่าสักวันหนึ่งเราจะต้องไปได้ถึงจุดหมายแล้วมีคนติดตามเรามากยิ่งขึ้นในช่วงที่เราเหนื่อยท้อแท้หมดหวังหมดกำลังใจนะคะ ให้คิดว่าอย่ามองแค่ที่เป้าหมายระหว่างทางที่เราเดินด้วยนะคะทุกคน เพราะว่าตั้งแต่เข้ามาทำ YouTube แล้วหลายๆอย่าง ไม่ว่าจะเป็นได้มีเพื่อนใหม่ ได้พัฒนาตัวเอง ได้ใช้ความคิดหลายเรื่องเลยค่ะ ที่ทำให้เราได้พัฒนามากยิ่งขึ้น ก็เหมือนกับการมาทำ YouTube เหมือนกันนะคะ ที่ช่องนี้เกิดขึ้นมา ก็เนื่องจากว่าด้วยหน้าที่การงานด้วยที่จะต้องพูดหน้าสาธารณชน ซึ่งที่นี่นะคะมันก็จะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษ แล้วเราก็ไม่มีความมั่นใจ ยืนหน้าคนเยอะทีไร ลืมหมดเลยค่ะ ทั้งภาษาไทยก็แย่ภาษาอังกฤษก็ยิ่งแย่ใหญ่เลยนะคะ ไปไม่ได้เลยค่ะ ไปไม่ถูกเลยค่ะ ลืมหมดข้อมูลที่เตรียมไปนะคะ เพราะว่ามันจะต้องพูดเป็นภาษาอังกฤษใช่ไหมคะ พอต่อหน้าคนแล้ว มันก็จะลืม มันก็จะจำข้อมูลไม่ได้เลยค่ะ อยากจะทำช่องนี้ขึ้นเพื่อที่จะได้ฝึกฝนตัวเอง และก็เอาเอาวิธีเอาปัญหาเอาอะไรทุกอย่างที่ได้เกิดกับตัวเองในการจาก YouTube มาแชร์ให้เพื่อนๆทุกคนได้ฟังกันค่ะ แล้วก็เผื่อจะช่วยเพื่อนๆด้วย แล้วก็ช่วยตัวเองด้วยที่สำคัญนะคะ เพื่อที่ตัวเองจะได้ฝึกฝนมากด้วยจุดประสงค์แล้ว ก็คือไม่ใช่แค่เหรียญที่เราต้องการ แต่สิ่งที่ต้องการคือการพัฒนาให้ทำในสิ่งที่ตัวเองรัก แล้วก็มีความสุข แล้วก็ทำได้นานๆนะคะ แล้วเราจะไม่เหนื่อยเบื่อหน่ายอะไรทั้งสิ้นเลยค่ะ ขอให้เพื่อนๆเก็บสะสมเหรียญให้ได้เยอะๆ ไวๆนะคะทุกคน บ๊ายบาย ดูแลสุขภาพค่ะ สวัสดีค่ะ